ที่นี่
เราเคยเรียกกันว่า สยามเมืองยิ้ม ที่ที่ผมคิดว่าถ้าผมอยู่แล้ว ผมจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ที่ที่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แต่ทุกวันนี้ เมื่อเวลาผมได้คุยกับใคร คนเหล่านั้นก็มักจะถามผมอยู่เสมอว่า ผมอยู่สีอะไร มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดมากสำหรับผม แต่ผมก็ได้แค่ตอบไปว่า ผมไม่มีสี และทุกคนก็ถามผมกลับมาเสมอ ว่าผมโง่หรือเปล่า คิดไม่เป็นหรือไง และในตอนนี้ ทุกคนต่างแยกเป็นฝั่งเป็นฝาอีกครั้ง เหมือนกับที่เราเคยได้เป็นมาก่อน ครั้งที่เราต้องเสียเมืองให้กับผู้ที่ลุกรานต่างๆ หรือครั้งที่เราต้องฆ่าฟันกันเอง แต่เมื่อเรามีบ้านของตัวเองกันแล้ว เราเคยถามตัวเองกันไหม ว่าเรารักบ้านเราแค่ไหน เรารักที่อะไรกันแน่ เพื่อประเทศของเราจริงๆ หรือเพียงแค่ทำตามคนหมู่มากเขาทำกัน เราทำร้ายกันเอง แล้วเราได้มีความสุขกันดีไหม ก็ไม่ หรือว่าต้องให้บ้านของเรา มีผู้มาบุกรุกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายเดียวกัน คือปกป้องอธิปไตยบนพื้นแผ่นดินไทยของเรา เพื่อที่เรา จะได้กลับมารวมใจกันอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้ทุกคนกลับ อยากให้เรากลับมารักกัน กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนเดิม อยู่ร่วมกันเหมือนอย่างที่เราเคยได้เป็นมาก่อน แต่มันคง ไม่มีวันนั้นอีกต่อไปแล้ว